โอ้ยหัวจะปวดสำหรับทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า โอ้ดวงไม่เข้าข้างเลยนะครับ ดวงไม่เข้าข้างเลยหลายครั้งต่อหลายครั้งมากๆเลยนะครับ และเมื่อวานเมื่อค่ำคืนนี้นะ นาทีที่ 26 นะ หลังจากเปิดต้นเกมมาได้ไม่นานนะครับ ก็เป็นการโดนใบแดงครับ จากทางด้านของเคอร์ติสโจนที่ไปทำฟาวล์หนักใส่ทางด้านของบิซูมานะ ถือว่า โอ้โห ตรงนั้นว่าซวยแล้วนะ และที่สำคัญครับนาทีที่ 34 ได้ลุ้นขึ้นนำครับ ก็เป็นการหลุดไปยิงจากหลุยส์ดิอาร์ตครับ ยิงแบบสุดคมเลยนะ แต่โดน VAR คุมกำเนิดซะก่อนนะครับ และในนาทีที่ 36 ครับ เจ้ากรรมจริงๆ โดนขึ้นมานำ1ประตูต่อ0ครับ แต่พีคไปกว่านั้นหลังจากเขาเหลือ10คนนะครับ เขามายิงได้ในช่วงทดเจ็บนะครับ ก็นาทีที่ 45 บวกอีก 4 นะครับ ก็เป็นการตามตีเสมอ1ประตูต่อ1จากโคดี้กักโปไปได้ เหลือจะเชื่อว่านัดนี้อาจจะได้แบ่งแต้มกันไปแล้วนะครับ ยังไปโดนนาทีบาปเจ้ากรรมอีกครับ นาทีที่ 90 บวก 6 นะครับ เป็นการทำสกัดเข้าประตูของตัวเองนะครับ จากทางด้านโจเอลมาติป โอ้โห ดวงเมื่อวานนี้ไม่เอาอะไรเลยจริงๆ คือแบบว่า ดวงก็ไม่มีแถมซวยอีกต่างหากนะครับ ก็ เป็นที่น่าเสียดายจริงๆพูดอีกทีก็ต้องบอกว่าเป็นที่น่าเสียดายนะครับ ก็จบกันไปที่2ประตูต่อ1ทางฝั่งของสเปอร์นะครับ เอาชนะไปได้สำหรับเมื่อค่ำคืนนี้ และทางฝั่งของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เป็นการแพ้คาบ้านอีกแล้วนะครับ เป็นการแพ้คาบ้าน ทางด้านคริสตัลพาเลซบุกไปเยือนนะครับ ก็เก็บชัยมาได้1ประตูต่อ0สำหรับทางด้านของแมนยูก็ ไม่รู้จะปรับตรงไหนแล้วนะ นักเตะจะออกก่อนหรือว่าโค้ชจะออกก่อนนะครับ ในเกมนี้นะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อช่องทางการรับข่าวสารดีๆ และ ช่องทางการรับแนวทางฟุตบอลดีๆนะครับ ไปที่หน้าช่องนะ ช่องทางการติดตามจะอยู่ด้านใต้โปรไฟล์นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ผม Benzbaball ฝากไว้เท่านี้ขอบคุณมากครับ